ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับช่วงปลายเดือนที่แล้วได้มีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นที่สวนสัตว์ในกรุงปักกิ่งของประเทศจีนนะครับเมื่อมีเสือเข้าไปทำร้ายนักท่องเที่ยวจนเสียชีวิตไป1รายล่าสุดนี้ครับทางการจีนก็ออกมาเปิดเผยผลการสืบสวนแล้วพบว่าเป็นความผิดของนักท่องเที่ยวครับ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนแถลงเมื่อวานนี้นะครับบอกว่าจากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวหญิงเสียชีวิตและอีกคนได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเสือกัดภายในสวนสัตว์ซาฟารีปักกิ่งปาต้าหลิงไวลด์ไลฟ์เวิลด์ในกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมไม่ได้เป็นผลจากความผิดพลาดของสวนสัตว์แต่เป็นเพราะนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับและป้ายเตือนที่ติดไว้ให้เห็นชัดเจน รายงานนี้ระบุว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นขณะนักท่องเที่ยวจีนกำลังนั่งรถเที่ยวชมวิถีชีวิตสัตว์ป่าผ่านโซนเสือโคร่งไซบีเรียในโซนที่มีเสือ3ตัวถูกปล่อยให้เดินได้อิสระและนักท่องเที่ยวหญิงวัย 32 ปีได้ลงจากรถแล้วเดินไปหยุดตรงประตูฝั่งคนขับซึ่งเป็นสามีของเธอเองจากนั้นครับเสือได้กระโจนเข้าลากตัวเธอไปขณะที่สามีและแม่ของเธอลงจากรถเพื่อช่วยเธอทำให้แม่ถูกเสืออีก2ตัวเข้าขย่ำจนเสียชีวิตขณะที่หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าส่วนสามีปลอดภัยและลูกวัย2ขวบที่อยู่ในรถก็ไม่ได้รับอันตรายครับ นอกจากนี้ครับสวนสัตว์ยังแถลงในวันเดียวกันว่าจะระงับบริการที่ให้นักท่องเที่ยวขับรถยนต์ชมภายในซาฟารีได้เองไว้ชั่วคราวจนกว่าจะมีการปรับปรุงสวนสัตว์ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ